ครับ
อืม
ก้าจะมา
ทำอะไรคะ
น้ำส้ม
โอเค อุปกรณ์มีอะไรมั่ง
จะ มีติมีขวดน้ำ
อืม
ก็มีเครื่องทำน้ำก็มีส้ม
อืม โอเคอ้าวเริ่มเลย เปิดอันนี้เลยค่ะ โอเค เอาเอาส้มค่ะ
ได้ครับเห็นไหม
โอเค อ่ะแล้วน้องก้าวก็กดลงไป นี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดู เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยน้องก้าวหมุนอย่างเงี้ย อ่า เราช่วยกันนะ โอเค
ได้จะพอแล้ว
โอเค อ่ะ อันต่อไปเลยค่ะ หยิบอันต่อไปมา โอเค ทำเองได้ไหม เออหมุน หมุน กดแล้วก็หมุน หมุน โอเค
หมดแล้ว
จ้าเอาต่อ เอาอันใหม่ค่ะ
คุณพี่สาว
อืม อันที่สาม
กดลงไป
อืม แล้วก็หมุน หมุนเป็นวงกลม
หมุนเป็นลนกด ที่ทำเสร็จแล้ว อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้น้องก็จะทำน้ำอะไร
น้ำแตงโม
โอเค บอกเดี๋ยว
น้ำแตงโมไหมคะแตงโมก็มีเม็ด
อืม บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยลูก
สวัสดีค่ะ